นี่ออร่าคุณมามากเลยเจ๊
จริงไหมพี่ ขอบคุณมากครับพี่สามห้านะปีนี้
เออ เออ
เออ
เตรียมตัวแล้วเขาบอกคุณเตรียมตัวจะมีคนใหม่แล้ว
ยังยังยังพี่ผมเรื่อยๆพี่ชีวิตผม happy มีความสุขกับพี่สบาย
หรือว่าตอนนี้ชีวิตมีอะไรดีๆ หรือเปล่าเลยแบบ
ๆชีวิตช่วงนี้มาทำบริษัทกับพี่มีน้องๆต้องดูแลครับพี่ ก็เลยจะขยันทำงานมากขึ้นครับ
อ่า
ใช่ครับ
ไม่วอกแวกเลยใช่ไหมช่วงนี้ไม่วอกแวกเลย
ไม่วอกแวก ไม่วอกแวกคือคือ
อ่า
<laughs> เฉยๆพี่ใช่ครับ
อ่า คนคนยังกลัวกับฉายาของคนที่ทำให้แบบว่าผู้หญิงไม่กล้าเข้าหาอยู่ใช่ไหม
โดนใส่ร้ายพี่
เออ
โดนใส่ร้ายพี่ใช่ตัวจริงน่ารักครับพี่
เออ
ใช่ตัวจริงน่ารักเรียบร้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าภาพลักษณ์สมัยก่อนอะไรเงี้ย
เออ
สมัยก่อนทำงานกับผู้หญิงเยอะ
อืม
ก็เลยดูเป็นคนแบบว่าเจ้าชู้อะไรเงี้ยแต่จริงๆไม่ใช่พี่ตัวจริงน่ารักครับ
แล้วตอนนี้นะคะ
แต่ภาพจำอะภาพจำมันเป็นอย่างนั้นคุณจะล้างภาพคุณยังไง
ภาพจำเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเมื่อก่อนทำงานคอนเทนต์อย่างนั้นเยอะ แต่ว่าหลังๆพออายุเยอะขึ้นเดี๋ยวนี้คอนเทนต์ผู้หญิงน้อยลงเยอะแล้วพี่แทบไม่มีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาถ่ายคอนเทนต์ผู้หญิงอะคนก็ไม่ได้ดูเยอะเหมือนสมัยก่อนแล้ว
อ่า เออ
เดี๋ยวนี้ก็พยายามทำให้แบบโตขึ้นแล้วพี่
จะเป็น new new นิกกี้เหรอ
ล้างล้าง นิวนิกกี้
ครับพี่
จะเป็น new นิกกี้เหรอ
เป็นนิกกี้คนใหม่เหรอ
เป็นคนเก่าที่ดีขึ้น
อ่า
อ่าเพราะถ้าเกิดเป็นคนใหม่เลยเดี๋ยวคนหาว่าขี้โม้
แล้วเราจะล้างภาพยังไงล้างภาพยังไง
ใช่ ค่อยๆปรับพี่
อ่า
อ่า มันค่อยๆปรับไปตามอายุตามอะไรเงี้ยพี่
อ่า
คอนเทนต์ผู้หญิงก็จะน้อยหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยเยอะเหมือนสสสมัยก่อนละใช่พี่
มันแต่ก่อนแล้วหรือว่าเราจะเราจะทำคอนเทนต์
เริ่มยัง เริ่มยัง
เริ่มเริ่มเริ่มแล้ว เดี๋ยวนี้ถ้าสังเกตคือโดนตัวผู้หญิงน้อยแล้วอ่า
อ่า อ่า
แทบจะไม่ค่อยโดนตัวผู้หญิงแล้ว ใช่พี่ให้เกียรติเพศแม่มากขึ้นแล้ว ได้
หรือว่า
คนเชื่อไหมเนี่ย
พอไม่มีแฟนแล้วมันเหงาไหมคะ
เชื่อ
ไม่เหงาไม่เหงาพี่ชอบ ชินแล้วพี่
เออ
ชอบอยู่ อยู่อย่างนี้มันก็สบายใจดีพี่เวลาไปไหนมันก็ไม่ต้องบอกใครไง
แต่แต่นิกกี้ดูเหมือนจะค่อนข้างจะนอยกับสิ่งที่คนมองว่าแบบ
ที่เออมอง
ครับ
เอ้ยทำไมมองเราเป็นแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆใครจะมองไงก็แล้วแต่เขาพี่ใช่ใช่พี่
แต่เราน้อยไหมถามจริงเราน้อยไหมไม่ละคนมองเราแบบนั้น
เวลาคอมเมนต์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
เวลาคอมเมนต์ผมไม่ค่อยเข้าไปอ่านพี่
อ่า
อ่า
ใช่ครับจะไม่ค่อยเข้าไปอ่านเพราะไปอ่านไม่ไหวพี่ตาลาย
อ่า
ตาลายคนจะคอมเมนต์เยอะเกินแล้วเราก็แบบว่าตาลายอ่ะ
อ่า
ใช่พี่เราก็ไม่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 ค่อยอ่านใช่ครับ
แต่เรารับรู้ได้ว่าคนเรามองเราแบบนั้น
เรารับรู้ได้ว่าถ้ามีข่าวเราเนี่ยแล้วคนคอมเมนต์เยอะๆเนี่ยรู้แล้ว
อ่า
ว่าคงไม่ชมเราหรอก ใช่พี่เราก็เลือกที่จะไม่เข้าไปอ่านดีกว่า ใช่ใช่
มีคอมเมนต์ไหนไหมที่ทำให้รู้สึกว่า สุดสำหรับเราว่าแบบ อันเนี้ยเกินทนละ
คือถ้าเกิดด่าผมผมไม่ค่อยโกรธแล้วพี่ แต่ว่าถ้าเกิดบางคนเขาแบบว่าด่าถึงแบบพ่อผมอะไรเงี้ยอ่า
ครับ อ่า
มันก็จะขึ้นนิดนึง
อ่า
อ่า
ใช่พี่แต่ว่าพอจะไปหาตัวเขามันก็หายากพี่เป็นแอคเขาหลุม
เออ เออ
ใช่พี่ ถ้าจะไปจ้างทนายก็เสียตังค์อีก
เออ
ก็เลยไม่เป็นไรดีกว่า
ปล่อยไป
ปล่อยเข้าไป
ที่
เออ
ที่เปลี่ยนเนี่ยคือเพราะคอมเมนต์หรือว่าอยากมีแฟนใหม่แบบจริงจังแล้ว
ไม่พี่มันอายุเยอะเยอะขึ้นด้วยพี่
อ่ามัน
แรงอยู่นี้แบบว่าความดีดมันไม่เหมือน
ไม่เหมือนเมื่อก่อน
อ่า มันไม่เหมือนเมื่อก่อนพี่ เมื่อก่อนมันจะแบบมีแรงไง
อ่า
มันจะดีดมันจะอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้พออายุเริ่มสามห้าแล้วมันก็เริ่มเบาแล้วพี่
ห่วงความโสดไหมคะ
คนรอบข้างเห็นถึงความ
ครับ
ห่วงความโสดไหม
เปลี่ยนแปลง
อะไรครับพี่ ครับพี่
ห่วงความโสดไหมคะ
ไม่ไม่เลยพี่สบายเลยพี่จริงชีวิตผมก็เรื่อยๆพี่ผมไม่ได้ห่วงอะไรผมก็ใช้ชีวิตตามปกติ
คุณรอบข้างทักไหมว่าเราเออดูเปลี่ยนไปแล้ว
อะไรครับ
คุณรอบข้างทักไหม
รู้สึกไหม
แจ็คแฟนฉันทักใดๆไหม
ว่าเปลี่ยนไปแล้ว
แจ็คแฟนฉันเขาทักไหมเขาหลังๆไม่ค่อยได้คุยพี่เดี๋ยวนี้เขาแบบเขาเลี้ยงลูกแต่คนที่เปลี่ยนไปของจริงเนี่ยคือแจ็คแฟนฉันแจ็คแฟนฉันอันนี้คือดีขึ้นของจริงไม่ได้สร้างภาพ
อ่า
อันนี้แจ็คแฟนฉันนี่คือดีเลยตั้งแต่มีลูกคือดีเลยเลิกเที่ยวเลิกทะลึ่งเลี้ยงลูกทำงานแจ็คแฟนฉันของจริงถ้าป๋องกพลยังสร้างภาพ
อ่า
ถ้าป๋องกพลเนี่ยยังเที่ยวอยู่อาแต่สร้างภาพใช่พี่
อ่า แต่นิกกี้นิกกี้พยายามล้างภาพ
แล้วนิกกี้อ่ะ
ผมอยู่ตรงกลางพี่ระหว่างป๋องกพลกับแจ็คแฟนฉัน ยังไม่ดีเท่าแจ็ค
อ่า
อ่า
แต่ดีกว่าป๋องอ่
อ่า
เดี๋ยวนะตอนนี้สิ่งที่เรารู้สึกเห็นชัดเจนมากที่สุดที่เราเปลี่ยนคือเรื่องอะไรแค่ว่าไม่ทำรายการกับผู้หญิง
า
หรือว่ามีเรื่องอะไรอีก
ตอนตอนนี้ถ้าดีขึ้นจริงเลยพี่คือเลิกโดนตัวผู้หญิงมั่วซั่ว
เออ
อ่า
อ่าเพราะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงมันเขากลัวเราไงเขาดูเราสมัยก่อนแล้วแบบโดนตัวผู้หญิงมั่วซั่วเอไอจับมือเอไอจับตัวอะไรเงี้ยทุกวันนี้เราเราก็จะบอกดาราที่มาออกช่องเราว่าไม่ไม่ต้องกลัวพี่
อ่า
พี่เป็นคนใหม่แล้วนะจ๊ะอ่า
อ่า
พี่ดีขึ้นแล้วจ้าไม่ใช่พี่นิกกี้คนเดิมแล้วจ้าเลิกเช็คน้ำหอมแล้วจ้าน้องอ่าใช่พี่ใช่
แป๊บนึงนะแค่เรื่องนี้
ใช่พี่ <laughs> ทีละเรื่องทีละเรื่อง
เปลี่ยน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 
ใจเย็นใจเย็น ทีละเรื่องทีละเรื่องไปทีละเรื่อง
เปลี่ยนรูปแบบการทำคอนเทนต์บ้างไหม
และ
เปลี่ยนรูปแบบพี่เดี๋ยวนี้ก็จะเจอผู้ใหญ่เยอะขึ้นครับ
อ่า
เจอแบบว่าพี่ผู้ใหญ่พี่นักการเมืองพี่อะไรเยอะขึ้นครับพี่ใช่ครับใช่ครับ
เพราะเพราะอะไรอะคะ
มันก็อยากทำด้วยพี่
อ่าเพราะไวไวมันมา
ใช่วัยมันมาแล้วก็อยากรู้เรื่องข่าวสารบ้านเมืองอะไรด้วยใช่ครับ
อ่ะพอหลังจากเรื่องนี้แล้วคิดอยากจะเปลี่ยนอ่ะ step ต่อไปอยากเปลี่ยนเรื่องอะไร
step ต่อไปอะพี่
เออ
พูดเพราะขึ้น บางทีแบบบางทีแบบต่อหน้าพี่ๆบางทีพูดไม่เพราะไงอ่าบางทีหลุดอะไรพี่หลุดหลุดก็จะพูดจาให้มันดีขึ้นเป็นตัวอย่างที่ดีของสังคมมากขึ้น
อ่าอ่า อ่า โหจริงจัง
ใช่ใช่ใช่ครับพี่จริงจริงจริงใช่ครับพี่เพราะว่าพยายามตัวอย่างที่ดีเพราะว่าบางทีเราพูดไม่เพราะพูดหยาบพูดอะไรเงี้ยคนเขาก็จะแบบดูเราเป็นตัวอย่างไม่ดีไงแต่ต่อไปอยากเป็นแบบว่า
อ่า
ดาราตัวอย่าง
แม่แม่เช็ด
โอ้ยแม่แม่มาทำเหนือลูกก่อนแม่มาทำเหนือลูกก่อน
แม่แม่ลูกจะตายแล้ว
อ่าแม่มาเหนือลูกก่อน
โอ้เป็นการสัมภาษณ์ที่ร้อนชิบหาย
เออ
ไหนจะพูด
แม่ลูกจะตายแล้ว
โอเคครับได้ครับพี่
อันนี้คิดเองหรือว่ามีคนมาบอกให้มาเตือน
คิดคิดเองพี่คิดเองพี่เพราะว่าบางทีเราดูตัวเองเราไม่ชอบ บอกตามตรงคือเราเป็นคนไม่กล้าดูตัวเองนะพี่ผมเป็นคนไม่กล้าดูตัวเองนะเวลามีข่าวไม่ดีมันดูไม่น่ารักแล้วเราก็แบบคิดว่าเอ้ยทำไมวันนั้นเราเป็นอย่างนั้นวะทำไมวันนั้นเราเป็นอย่างนี้วะอ่าเราโตแล้วนะเราต้องใจเย็นหน่อย
คือได้คำตอบไหมตอนที่ถามตัวเองว่าเฮ้ยทำไมตอนนั้นเราเป็นอย่างนั้นตอนเนี้ย
ไปปฏิบัติธรรมมาแล้วครับพี่
อ่า
อ่าใช่ครับ
อ๋อหรือว่าจะทำคอนเทนต์เข้าวัด
ผมไปมาแล้วพี่ไปไปทำคอนเทนต์ปฏิบัติธรรมมาแล้วแต่ไม่มีคนดูเลย
อ่าแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงนะฉันขอโทษเธอ
จริงจังไปปฏิบัติธรรมมาแล้วไม่มีคนดูเลย
แป๊บนึงนะคือนี่เข้าเข้าวัดปฏิบัติธรรมจริงๆใช่ไหมเอาจริงไม่ใช่
เพื่อคอนเทนต์ด้วยพี่ <laughs> แกล้งแกล้งแกล้งผมไปไปมาจริงพี่
อ่า อ่าทำไมถึงทำไมถึง
ไปมาจริงเพราะว่าเป็นคนใจร้อนพี่เป็นคนใจร้อนแล้วก็เป็นคนพูดไม่คิดครับ
เออ
แล้วเราก็ไม่ไม่ชอบตัวเองด้วยครับพี่ ใช่ครับเราก็เลยอยากให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นครับ
ทำไมทำไมถึงพอตอนนี้มารู้สึกว่า เราไม่ชอบตัวเองอ่ะ
มันก็ไม่ชอบผมเป็นคนไม่เคยชอบตัวเองมาตั้งแต่แรกแล้วพี่ตั้งแต่ดูตัวเองผมก็ไม่เคยชอบตัวเองตั้งแต่แรกละ
แล้วถ้าเราเปลี่ยนตัวเองแล้วอ่ะแบบแล้วมันสวนทางกับยอดวิวหรืออะไรเราก็โอเคใช่ไหม
ครับพี่ ผมก็พยายามทำให้มันดีขึ้นพี่พยายามแบบสลับสลับ
อ่า
แทรกความรู้อะไรไปมากขึ้น
แต่แต่ความน่ารักสดใสตลกแบบสไตล์นิกกี้ยังคงอยู่นะ
โอ้ขอบคุณมากพี่พี่อวยผมตลอดเลยขอบคุณมากน่ารักพี่น่ารัก
ค่ะพี่นิกกี้ค่ะขอถามอีกเรื่องนึงได้ไหมก่อนหน้านี้พูดถึงคุณพ่อ
ได้พี่ อ๋อได้ครับ
พิเศษ
อ๋อได้ครับ
เป็นยังไงบ้าง
อ๋ออ๋อจริงๆผมรู้มาเพราะว่าไปเจอพี่ธนกิจครับพี่แล้วพี่ธนกิจเขาบอกว่าตอนนี้พี่เสกมาอยู่กับพ่อ
ค่ะ ค่ะ
ไอเราก็ไม่ค่อยได้คุยกับพ่อเดือนนึงคุยครั้งหนึ่งเลยก็เลยไปถามพ่อว่าจริงไหมพ่อก็บอกเล่าให้ฟังบอกพี่เสกนอนอยู่ข้างพ่อใช่ครับใช่ครับ
ไม่ฝากเงินฝากอะไรด้วยใช่ไหมพ่อบอก
คือผมผมก็ต้องฝากเงินให้พ่อเหมือนเดิมครับพี่แต่ว่าช่วงแรกๆพี่เสกเขาเลี้ยงข้าวพ่อบ่อย เขาก็เล่าให้ผมผมผมฟังนะพี่
อ่า แล้วเราก็ฝากไป
ผมคือเราก็ฝากได้เดือนละหมื่นห้าอยู่แล้วพี่เขาห้ามใช้เกินครับได้วันละห้าร้อย
อย่างเรามีความอุ่นใจยังไงบ้างคะที่พ่อเราก็มีเพื่อนเป็นพิเศษ
ใช่ครับ เราเราไม่ได้อุ่นใจอะไรพี่เราแค่ฝากบอกพ่อเฉยๆว่าถ้าเกิดพ่อออกมาเมื่อไหร่แล้วพี่เสกออกมาเมื่อไหร่ช่วยชวนพี่เสกมาออก YouTube ให้ผมหน่อย ใช่ใช่ใช่
หวังจะให้เขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นข้างในหรือว่าไงบ้างคะ
ใช่ ใช่ครับพี่เพราะพี่เสกเขาก็ไปเขาเขาก็ทำความดีพี่เขาก็ร้องเพลง
อ่า
ร้องเพลงแต่งเพลงให้กำลังใจผู้คนอะไรครับ
เห็นว่าพี่เสกเลี้ยงข้าวอยู่บ่อยๆนี่เราเป็นยังไงบ้างคะ
แรกๆครับแรกๆพ่อเล่าให้ฟังว่าพี่เสกเลี้ยงข้าวอยู่บ่อยๆอะพี่แต่ว่าช่วงนี้พี่เสกเขาก็มีภารกิจพี่เขาก็ต้องไปร้องเพลงตามแดนต่างๆอะไรเงี้ยครับ
ดูเหมือนนิกกี้ก็ไปอัปเดตเนาะ
แล้วพ่อต้องพ่อต้องไปด้วยไหม
พ่อไม่ต้องไปครับพ่อเล่นกีตาร์ไม่เป็นนะพี่ พ่อ
เป็นพี่เลี้ยงไงเป็นพี่เลี้ยง
พ่อพ่อรออยู่ที่เดิมครับพี่
แต่พ่อพ่อมีลูกเป็นศิลปินนะน่าจะร้องเพลงได้
ใช่ครับ โอ้ลูกร้องเพลงไม่ได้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  อืม
อย่าง
ก็คือมีอัปเดตกับคุณพ่ออยู่ตลอด
ใช่ใช่ครับพี่ครับ
แล้วคุณพ่อได้เล่าเกี่ยวกับพิเศษเป็นยังไงบ้างครับสีหน้าเป็นยังไง
เขาเขาก็บอกว่าพี่เสกก็น่ารักครับพี่อยู่กับพ่ออะไรนอนกับพ่อเลี้ยงข้าวคุยกันเป็นเพื่อนกันร้องเพลงให้พ่อฟังเลยครับ
เหลืออีกกี่ปีคะสำหรับพ่อ
พ่อผมปลายปีนี้ถ้ามีข่าวดีก็คงจะได้ออกครับหวังว่านะครับเพราะเขาติดมาเกือบสามปีแล้วครับ ใช่ครับพี่ ได้ครับขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณครับพี่นิกกี้